สบายดีมาหบกับสองสวรรค์กิ่นเซฟเตมือนี้บกินมือนี้ฮามาเสียเหือซ่วงมาเสียเหือซ่วงมาเสียเหือซ่วงเดอพี่น้องเสียเหือซ่วงยูเมืองป้ากลายแข้งสัญญาบุรียูทีประเทศลาหลยูทีประเทศเหลา่าโดยเจ้ามาเสียเหือนำกัน มาเสียเหือนํากันฟ้นไกลตกขนอยู่เข็ม5้ามีจะขุนเลยขึ้นมาห้อมมดเลยขึ้นมาอยู่หึงมดเลยตอนแรกคนจะติมมงหาเลยเต็มซ่องฟังเดี๋ยวนี้นไกจะตกโลบนี้เป็นโลบสิ่งสนเลิศระว่างบ้านสัญญมงคุและบ้านน้าทรง รอบนี้เป็นรอบสิ่งสนเลิศให้จะให้ยุไกแดนองบ้านน้ำรงอยู่ฟังเวียงจันบ้านสญญามมุคุอยู่ฟังปากหลายตอนนี้กำลังแข่งขั้นกันบ้านสญ,ญามมุคุณขึ้นแล้ว บ้านน้ำทรงเป็นบ้านข้าเจ้าเองโอ้ยบ้านสัญญามงคลได้บ้านน้ำทรงได้ีิซงบ้านสัญญามงคลได้ฮีหนึ่งสมเสยสมเซยสมเสย,สเสย,สเสยนักซี่หายเก่งไล่เก่งไล่ ไดฮีซ่องกระหอจ่ายแล้วบานน้ำทรงเหาเกงเกงงนักสิหายเกงลายฟุ้นจะตกเป็นมอกเลยมืดมดเลยฟุ้นกาลังจะตก ยูฮีฮาเหือเมืองป้ากลายสวงเหือเหยาบุญประเทนีบุญออขันซาบุญอคันซาค้องฮุกุปีจะมีงานสวงเหือยูฮีประเหตุยุดลาวเม,ม,มืองป้ากลายแข้งสยามบุรี มาเบิ่งมาสุมนํากันได้พี่น้องกําลังแข่งขันมวนวานมวนลายมวนลายของเสียหาฟุ้นจะตกกัย่งบ่ยอมกลหาเด้อพี่น้องน้อยเจักน้อยเล่นตามเหือซวง ามืดแล้วฟ้ามืดแล้ว,ม,ลวมีประมาณ1ิบป่ายบ้านนี่แหละแต่ว่านอกนั้นท่านซ่วงไปมืดเร็วบบได้ให้มาให้อาเลอสิ่งสนเลิศตอนค่ำ นก็จะตกตะเวนก็จะตกมันก็จะเป็นมืดๆมัวๆเด้พี่น้องเนมืดฝนมืดฝนจะตกแล้วแต่กล่องเสียเฮาก็ยังบ่อยบ่ยอมกูฮะ bằng khuôn cả những bộ nhóm khuyến phân hứa xông xơi xông xơi nạc sĩ hải không hầu kinh lai kinh lai xông xơi xông xơi vui chập con cái, bên kèm kèm chẳng đứng xông xây cho เสียหาลายแล้วสงสัยจะเมาแล้วผูจับกองก็ได้เกงจนตาลายแล้วนี่นะจักแม่นท่านสิแกงไปอันเด้อม่วนอ่าบ้านญามงคล ท่านดีใจไรัสนะยท่านก็เลยหายมากึดกบึดบานน้ำสรงเห่ากระไรฮ่ซองปีนี้ผู้หญิงกระไรฮิซองผู้ชายกระไรฮิซองของเซสมฮสิ่องบานน้ำสรง มวนมวนสวงเหือปักหลมวนมวนมวนไล่มวนลยลยตอนนี้มันไกล้จะค้ำเราก็เลยขุนบ่วไล่ตอน้ช่วยขุนจะเตมพานําเลยห่างซ่องซ่องฟ้าข้างขุนจะติ่มอยู่ตามฟังเมน้ำคลองขุนจะติ่มเลย แต่ตอนนี้ฝนจะตกเราพูดกกนนีคนอย่างเลื่อนน้อยฟ้าฝนก็บโบเป็นเจรืปีแดกรแลร่งมันแล้วก็ฝนตกสวงค่ะปีแดกระฝนตกหุบปีหุบปี งดนตีใสเนื้อห si ่ากระเซ็บเซบติกติกดาเตนห่ากระบ้ห้อยกุ้งเสียห่ากระบ้ห้อยสมเซยสมเซยสมเซยนักสิหายเก่ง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 ไล่เก่งไล่ น้ำเจอกีฬาสู้ๆได้ก็บ่เป็นหยังบ่ได้ก็บ่เป็นหยังสมเสยสมเสยเด้อกองเสื้เสยเต็มหี่ห้องจนคอสิจิกอยู่เข็มฟังส้มเสยสมเสย ซชมเซยชมเซยชมเชยนำทรงได้ฮีซองไปของเซมมาฮอดนี้ก็ขคอจบคลิปไปหย่างคราวนี้ก็นอนมื้อน้าเจอกันเมื่อปีหน้าจะไฮฮะเบิรงเมื่อเด้อบุญซ่วงเหงอเมืองปากหลาย มวนมวนเจ้าไปแล้วบายบายมวลไล่มวนไล่คุณช่วงเห่อเมืองปากไหลคบกันเมื่